สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ฝั่งลาวฝั่งไทย FC ทั่วโลก วันนี้นางจะมา เล่านะคะ หรือพูดคุยถึงป้ายานดาวอังคารที่แก พูดข้อมูลไทม์ไลน์ลุงพลผิดนะคะ แกบอกว่าลุงพลเนี่ยไปส่งพระอาจารย์รับพระอาจารย์กลับมาเนี่ย แล้วกลับมากินข้าวเที่ยงที่บ้านป้าถอนนะ เสร็จแล้วก็ไปตามหาหลาน ตอนเย็นก็มากินข้าวบ้านป้าถอนอีก ซึ่งมันเป็นข้อมูลที่ผิดๆนี่แหละค่ะ คุณเอาข้อมูลมาพูดผิด ไทม์ไลน์ผิดอย่างนี้ แล้วคุณมาวิพากษ์วิจารณ์มาคุยเรื่องราวคดีของลุงเนี่ย เหมือนว่าลุงเนี่ยนะ เหมือนลุงเป็นคน กระทำน้องเนี่ย ตามที่ไอ้หน้าขาวที่พูดอยู่เนี่ยนะคะ ข้อมูลผิดๆเนี่ย ฟังมาจากไหนวิเคราะห์ไทม์ไลน์ ก็ผิดแล้วนะคะ แบบนี้มันทำอะไรก็ผิดไปหมด เพราะเราฟังข้อมูลผิดๆมา รับข้อมูลผิดๆมา ซึ่งมันก็มีคนที่พยายามพูดนะคะ อยู่อย่างพ่อนกฮูก หรือพ่อพยานปากเอกเนี่ย บอกว่าช่วงเช้าเจอชายนิรนาม 3:22 นาทีเนี่ย เจอลุงพลกรีดยางอยู่เนี่ย ก่อนจะเจอลุงพลเนี่ย เจอชายนิรนามเดินเข้าโพรงหน่อไม้ ไม่นานนะ ได้ยินเสียงเหมือนตอกหลักตอกวัวตอกควายน่ะ เสร็จแล้วก็มีชายนิรนามเดินเข้าโพรงหน่อไม้น่ะ แล้วสักพักหนึ่งหันมาเห็นลุงพลกรีดยางอยู่ แต่พอช่วงบ่ายก็มียายคนนึงนะ บอกว่าเจอชายนิรนามคนเดียวกันแหละ อยู่บนเขา นี่แหละค่ะ คือพยายามพูดให้มันเป็นสิ่งเดียวกันใช่ไหม ทั้งๆที่ไทม์ไลน์ลุงน่ะชัดเจนมากเลยนะคะ ทั้งป้าถอนตาม็อบและพระอาจารย์พูดเหมือนกันนะคะ ว่าลุงไปส่งพระอาจารย์เนี่ยถึงวัดเที่ยงนะคะ กว่าจะกลับมาเนี่ยลุงกับป้าเนี่ยนะคะ และทุกคนป้าถอนตาม็อบเนี่ย ต้องแวะนะคะ ต้องแวะตลาดซื้อข้าว ซื้อปลาซื้อเงาะนะ กว่าจะมาถึงบ้านในบ่าย 3 โมงได้ แล้วรับประทานอาหารกันทำอาหารรับประทานกันเนี่ย เสร็จบ่าย 4 โมงกว่านะ ถึงแยกย้ายกันและไปตามหาหลานกัน นี่คือไทม์ไลน์ที่แท้จริงที่ทุกคนยืนยันแม้ทั้งพระอาจารย์และป้าถอนตาม็อบและไทม์ไลน์ลุงค่ะ ไปฟังป้ายานดาวอังคารพูดเลยนะคะ ว่าป้ายานดาวอังคาร พูดผิดอย่างไร และก็ชมวิวไปด้วยค่ะ
เขาทำอย่างนี้มาจนชินแล้วมากกว่า ถ้าเราเห็นวันที่11ที่เขาทิ้งลูกไปได้นะทั้งวันเลยนะ ตอนเช้าไปหาหัวหน้ากล่องเสร็จแล้วไปจับ GPS กลับเข้ามาก็ไปรับพระส่งพระรับพระส่งพระเสร็จก็ไปกินข้าวเที่ยง บ้านป้าถอน เสร็จแล้วก็ว่าออกไปหาหลานแล้วกลับมากินข้าวเย็นบ้านป้าถอนโดยไม่มีการพูดถึงเลยว่าวันนั้นลูกตัวเองกินอะไร เด็กสองคนไปกินข้าวที่ไหน ถ้าพ่อแม่มันกินกลางวันกินเย็นที่บ้านคนอื่นแล้วลูกสองคนกินอะไร ในการเล่าเรื่องของเขาเนี่ยไม่มีสักประโยคนึงที่บอกว่าซื้อปลาเผามาแล้วซื้อมา2 ชุดแวะเอาให้ลูกที่บ้านแล้วก็ไป ชุดหนึ่งแล้วตัวเองก็มากิน ไม่มีค่ะ ไม่มีการเล่าเลยว่าได้แวะเอาของกินให้ลูกไม่เลย เขาทำอย่างนี้มาจนชิน
นี่แหละค่ะพี่น้อง FC ค่ะป้ายานดาวอังคารแกพูดผิดอย่างมหันต์เลยนะคะไทม์ไลน์มันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายยังพูดผิดได้เหรอคะนี่คือเขาเป็นคดีกันอยู่นะคะ ความจริงหลายคนพูดตรงกันแต่ป้ายานเอามาพูดเนี่ย มันคนละเรื่องเลยนะคะว่าลุงไปรับพระมากินข้าว บ้านป้าถอนตามม็อบตอนเที่ยงเสร็จแล้วไปหาหลานกลับมาแล้วมากินข้าวเย็นบ้านป้าถอนตามม็อบเนี่ยเอามาได้อย่างไรแล้วคำพูดคุณจะเชื่อถือได้อย่างไรแค่พูดแค่นี้คุณก็พูดผิดแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้หากเห็นว่าเป็นประโยชน์ฝากกดแชร์กดไลค์คลิปให้นางด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมและติดตามให้กำลังแรงใจค่ะขอให้ FC ของนางทุกท่านสุขสมหวังดังใจปรารถนาทำอะไรก็ขอประสบความสำเร็จร่ำๆรวยๆสาธุสาธุค่ะ
ปัดกวาด ไม่ว่าวัดไหนก็สวยงามทุกวัดละค่ะ ในประเทศไทยนะคะ สวยมากสำหรับนางเนาะ ชอบท่องเที่ยววัด ไปดูวัดสวยงามมากค่ะ วัดนี้เป็นวัดบ้านกลางนะคะ อยู่จังหวัดเลยค่ะ บอกเลยว่า สวยงามมากๆค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นกุฏิของพระสงฆ์นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นประตูเป็นทางขึ้น วัดอีกนะคะ วันนี้ก็จะมี งานบวชด้วยนะคะ